ปีกายก็แบบนี้ล่ะ
จั่งซี้ล่ะ
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ซุปีซุปีเนาะ
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ซุปีซุปีเนาะ ข้าวล่มแหม
บ่ช้าช้าเว้าเว้าเว้าเป็นธรรมชาติจักหน่อย ให้เป็นธรรมชาติหน่อย บ่ต้องไปเร่งความเร็วใส่ไมโครโฟนแหม
โอเค ปีกาย ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ซุปีซุปี ข้าวล่มแหม
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ซุปีซุปีเดะ ข้าวล่มแหม
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะซุ
จั่งซี้จั่งซี้ดีดี
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ
จั่ง จั่งซี้
จั่ง
เออ บ่แม่นตันซี้
บ่ได้ว่าจั่งเดะล่ะ <laughs> ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ซุปีซุปีข้าวล่มแหม
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ
ปีกายก็จั่งซี้ล่ะ ซุปีซุปีข้าวล่มแหม
ตัดตัด
ก็ผู้สาวบ้านดอนแคนเนาะ
เดี๋ยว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  เอ้า ก็ถามว่าสิคิดฮอดไผแหน่
เอ้า ก็ถามว่าสิคิดฮอดไผแหน่
กับผู้สาวกับผู้สาวบ้านดอนแคนเนาะ
ก็ผู้สาวบ้านดอนแคนเนาะ
ยังต่อไปอีกว่าไง
ก็คิดฮอดเบิดซุคนตั่ว
แหน่คือบ่พอแบบนั้น
ก็คิดฮอดเบิดซุคนนั่นตั่ว
ก็สิคิดฮอดเบิดซุคนนั่นตั่ว
ก็สิคิดฮอดเบิดซุคนนั่นตั่ว
ส้ม
พ่อเอ้ย เจ้าก็มาส่างเว้า ปานลมบ่มีฝน จนยามคนทุกข์ยังมีคนมาจาต้าน ข้อยต่ออยู่บ่
ต่อหั้นล่ะเอาไปเด้อ
บ่ ย้านหลายเดะคำจาเว้า เฮ็ดให้เราดอกคิดต่อ ย้านมาตั๋วดอกลวงล้อ
<laughs>